นำวางแผนนโยบาย หรือเจอต่างๆนะครับ จาก
ผู้อำนวยการศูนย์อปพรจังหวัดลำปางทั้งหมดแถวตรง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนยอดทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบนาย วันนี้พร้อมแล้วครับ
ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อปพรเขต ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดผู้อำนวยการศูนย์อปพรจังหวัดเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน การจัดงานอปพรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้ ผู้อำนวยการศูนย์อปพรเจ้าที่ประจำศูนย์อปพรผู้นำอปพรสมาชิกอปพรจังหวัดในพื้นที่ศูนย์ปภเขตจังหวัดเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดผู้อำนวยการศูนย์อปพรจังหวัด ได้กรุณาอ่านสารวันอปพร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกล่าวมอบนโยบายแก่ผู้ร่วมงานหน้าที่นี้เป็นลำดับต่อไปครับเชิญครับ
ทุกท่าน ในวันสำคัญนี้ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หรืออปพร ถือเป็นกำลังหลักภาคประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยจากเหตุสาธารณภัย ทั้งภัยธรรมชาติ และภัยจากการกระทำของมนุษย์ต้องขอขอบพระคุณและผมฝากคำว่าอปพร หรืออาสาสมัคร ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะครับคำว่าอปพร มีเกียรติยศ และมีศักดิ์ศรี ไม่ด้อยไปกว่าความเป็นข้าราชการหน่วยใดๆทั้งสิ้น นะครับ
ครับต่อไปก็เป็นจังหวัดเชียงใหม่นะครับนำโดยทาง ว่าที่นำตัวแทนนะครับผู้นำฝ่ายป้องกันและปฏิบัติการนำทีมมารับผิดชอบของศูนย์ปปเขตสิบลำปางเช่นกัน
ค่ะ ต่อไปค่ะ
ต่างนะครับ
ค่ะบูธแรกก็จะเป็นของ
ที่ด้านหน้าเวทีนะครับหรือว่าที่ป้ายศูนย์นะครับที่ด้านด้านข้างเวทีนะครับอาหารกลางวันนะครับหลังจากทาน อาหารกลางวันเสร็จแล้วก็จะเป็นการสาธิตนะครับเครื่องจักรกล นะครับ
เชิญเลยนะครับเชิญเลยนั่งพักผ่อนตามปากนะครับในเครื่องแต่งกายม่วงนะครับ
ก็จะทำการช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
ผู้ช่วยคนที่หนึ่งนะครับ
ผู้ช่วยคนที่หนึ่งนี้บอกให้
ผู้ ผู้ช่วยคนที่หนึ่ง
ทำอะไรคะคนที่สาม
ผู้ช่วยคนที่สามจะไปช่วยผู้ช่วยคนที่หนึ่งนะครับในการครับ
ฮัสคอล่า
ครับ
ค่ะ
ก็จะทำการวัดนะครับ
อันนี้คือไม่รู้สึกตัว
ครับไม่รู้ทาง
แต่ยัง
เกียร์นะครับคันเกียร์นะครับปิดลำตัวให้ สี่สิบห้าองศามาผู้ช่วยคนที่สี่ก็จะนำ บอร์ดนะครับ
บอด ค่ะ
นะครับเข้าบอร์ดต้องยกให้สูงที่สุดขึ้นตันทาง
ค่ะ อันนี้เราเอาออกมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับพอออกมาปุ๊บก็จะเคลื่อนย้ายออกมาห่างจากว่า ซี พี อาร์ นะครับทำการ ซี พี อาร์ นะครับ
คือสกอร์แรกแล้ว บี พี เป็นศูนย์พาเป็นศูนย์หมดเลยค่ะไม่มี
ครับ การใช้เครื่อง เอ ดี
ค่ะ
นะครับ
อันนี้เราใช้
ครับตอนนี้
อยู่ ซี พี อาร์ อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ซี พี อาร์ ครับ
ซี พี อาร์
ครับก็ก่อนที่เราจะกดช็อตเราก็จะบอกว่า ครับ ตอนนี้คุณถอยผมถอยแล้วก็กดช็อต
กดคือตัวนั้น